สวัสดีครับผม My Mate Nate นะครับวันนี้ผมอยู่กับ ช่างแต่งหน้าสวัสดีครับ แล้วตรงนี้เรามีอะไรบ้าง เรามีซอมบี้เพราะว่าเราชวนช่อง overact มาที่จะมาเล่นเกมซอมบี้แล้วขณะที่เราเล่นนั่งบนโซฟา แล้วเราจะให้ซอมบี้สองคนนี้ออกจากห้องครัวแล้วเราจะแกล้งไอเดีย ผมเคยได้ยินว่าเขากลัวซอมบี้แต่ในคลิปของเขาเขาหน้านิ่งตลอดวันนี้เราจะพยายามทำให้หน้าไม่นิ่งเนาะ พร้อมไหม พร้อมไหม อะไรครับ
พร้อมค่ะ
เอาบนไม่ได้ทันที สามคนเลยโอเคฉะนั้นตอนนี้พวกเขาจะรอข้างบนแล้วตอนที่ overact มาเราจะเล่นเกมตรงนี้เอาโซฟานี้มาวางตรงนี้เราจะเล่นเกมฉะนั้น นี่แหละ พวกเขาจะลงมาจากข้างล่างแล้วมาแกล้งเราตรงนี้แหละ วิธีที่เราจะแกล้ง overact คือเราจะนั่งตรงนี้เราจะเริ่มเล่น PlayStation ก่อนแล้วสักพักปุ๊บผมจะเสนอเกมหนึ่งชื่อว่า Last Empire War Z มันเป็นเกมในมือถือนะครับถ้าคุณจำได้ผมเคยแสดงในโฆษณาของพวกเขา นั่นนะ ซอมบี้กำลังเดินเข้ามา Hello โอเคคือ Last Empire War Z ผมเคยแสดงผมเคยวิ่งจากซอมบี้ที่แบบวิ่งไล่ผมหน่อย ถ้ามีใครอยากจะเล่นเกมนี้ผมจะฝากลิงก์ข้างล่างนะครับเดี๋ยวทุกคนมันสนุกมาเล่นกันผมเลือกเกมนั้นเพราะว่าเราจะเริ่มเล่นแล้วมันน่าจะแบบน่ากลัวสนุกแล้วแบบ เราจะได้อารมณ์ว่าแบบเล่นอะไรกับซอมบี้แล้วในสุดท้าย ซอมบี้จะลงมาจากข้างบนแล้วเราจะแกล้ง overact มาดูกันว่าหน้าของเขามันจะนิ่งหรือเขาจะตกใจเขาจะกรี๊ดเหมือนผู้หญิงไหม โอเคเดี๋ยวรอ overact มาโอเคเราใช้กล้องในตู้เขาคงมองไม่เห็นเนาะ วันนี้ คุณเคยเล่นฟีฟ่าหรือ Mortal Kombat มาก่อนไหม
ฟีฟ่าเล่นไม่เป็น
อันนี้พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวผมมีเกมในมือถือ
อืม
มันเกมซอมบี้ ชื่อว่า Last Empire War Z รู้จักไหม เคยเล่นไหม
ไม่รู้ แต่เคยเห็นแบบๆมันเป็นเกมแนวอะไร
เกมแนวซอมบี้เลยคือแบบปกป้องเมืองตัวเองแล้วมันจะมีซอมบี้เข้ามาแบบเรียกว่าอะไรโจมตี มันโคตรน่ากลัวแต่มันโคตรสนุก
พิมพ์ว่าอะไรนะ
Last Empire War Z สะกดเป็นไหม เออนี่แหละนี่แหละเห็นไหมคนโคตรเยอะ ด้วย คือแบบมันจะมีทหาร โคตรเจ๋ง โอ้ มีซอมบี้ ตรงนี้แหละโอ้โคตรน่ากลัว
ผมไม่มี
น่ากลัวไหม เนี่ย โอ้ฆ่าซอมบี้ได้เลย ตรงนี้ฆ่าซอมบี้ได้เลย เดี๋ยวลองฆ่าซอมบี้สิมันโห <laughs> โอ้ตาย มีโคตรเยอะ มีโคตรเยอะ ว้าว โอ้ย อ้าว คุณไม่ตกใจนะ ทำไมคุณไม่ตกใจ
อ้าว
คุณไม่ตกใจล่ะ
นี่แกล้งเหรอ
ใช่เห็นไหมเราตั้งใจแบบแต่งหน้าน่ากลัว
ไม่เห็นน่ากลัว
อ้าวตาย ดูสิมันมีกล้องตรงนี้
อ่า
จริงเหรอโคตรน่ากลัว ใช่ไหม เนี่ยคุณไม่ตกใจเหรอ แสดงว่า
เก่ง
แกล้ง overact ไม่ได้เลย
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
อ้าวตาย ถ้าอย่างนั้นถือว่าวันนี้เราพลาด เราแกล้งพลาดเลย
พลาดมาก
พลาด <laughs> จริงเหรอแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวเราเล่นต่ออยากเล่นเกมด้วยไหม เล่นเราอุตส่าห์แต่งหน้าเลย
แต่งนานไหม
นานไหมกี่ชั่วโมง
2 ชั่วโมงได้
อ๋อนั่นแหละ2 ชั่วโมง
ทำไมไม่ขำ
ขอโทษที่ผมพลาดครั้งนี้เดี๋ยวโอกาสหน้าเราจะแกล้งโหดกว่านี้เนาะ
ได้
เราจะแกล้งคุณได้ไหม
ได้เลย อยากโดน
เดี๋ยวจัดไปจัดไปโอเคแต่สำหรับวันนี้มีแค่นี้แล้วใน Facebook วันนี้ผมกับ overact เราจะถ่ายคลิปแล้วคุณสามารถเข้าไปดูใน Facebook ได้โอเคมันโคตรเจ๋งแล้วดาวน์โหลดเกมข้างล่างได้ด้วยขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับเดี๋ยวที่ไม่ขำหรือไม่ตกใจ
ครับ
เดี๋ยวเราต้องจัดใหญ่กว่านี้อีกโอเคสวัสดีครับ